สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนมกราคม 2569 เป็นของคนที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวเรามาดูว่าในเดือนมกราคม 2019 เนี่ย คนที่เกิดวันอังคารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กัน 12 ใบนะคะ 12 ใบคือ 12 ตำแหน่งนะ ได้ไพ่ครบแล้วค่ะ 12 ใบมา เดี๋ยวมาเรียงหน้าไพ่กัน เรามาดูความหมายกันก่อนค่ะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันอังคารเนาะ เนี่ย มีดาวพุธกับดาว เสาร์อยู่ขึ้นคู่กันเนี่ย แสดงว่าในเดือนมกราคมเนี่ย ค่อนข้างที่คุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสาร การเดินทางเกิดขึ้นนะ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อย อดทนหน่อยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย บางทีมันต้องใช้ระยะเวลาในการ ทำตรงนั้นเนาะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ ทำไปเถอะค่ะ มีเรียกว่า มีศักยภาพแล้วนะ แสดงให้เต็มที่ ไม่ว่าผลนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนะ หรือบางคนน่ะ จะมีข่าวดี เกิดขึ้นกับตัวคุณ ทีนี้ข่าวดีของตัวคุณมันแตกต่างกันเนาะ ใครรออะไรอยู่ล่ะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งว่า เป็นดาวพุธเนี่ย ให้ระมัดระวังคำพูดนะ คำพูดต่างๆ ดูว่าในพื้นเดิมเราเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไหม เอะอะเสียงดังไหม หรือพูดจาเป็นคนยังไงอะ โผงผางไหม อันนี้เราระมัดระวังนิดนึง หรือบางทีถ้าไม่ใช่ตัวเรา อาจจะเป็นคนอื่นที่เขาพูด พวกเนี้ย หรือการติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสีเอง เอกสารสัญญาต่างๆ รวมถึง ข่าวสารที่คุณได้ยินเนี่ย มันจริงเท็จประการใด เครื่องมือสื่อสารมันอาจจะมีการแฮงเกิดขึ้นได้บ้าง หรือ ข้อความต่างๆ หรือการถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับข้อมูลเนี่ย เอกสารทางข้อมูลเนี่ย การคีย์ข้อมูลเองระมัดระวังนิดนึง ตั้งใจทำค่อยๆทำค่ะ ใช้ความละเอียดความรอบคอบไปเนี่ย งานคุณเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ คืออาจจะไม่ติดขัดอะไรเลยนะ แต่ทุกอย่างก็ดูให้ดีๆนะ ตามสถานการณ์แต่ละคนนะคะ ทีนี้เรื่องการเงินบ้างเห็นไหมการเงินเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์ อันนี้ก็เป็นคู่ธาตุน้ำ คิดว่าธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการไหลของน้ำใช่ไหม แสดงว่าการเงินคุณน่ะจะมีไหลเข้ามา เข้ามามากน้อยแตกต่างกันไปนะ ต้องบอกงี้ บางคนเนี่ยได้จาก คำพูดของคุณเอง หรือบางคนได้จากการที่คุณ ทำของสวยของกินของงาม ของกินเครื่องใช้ต่างๆ อะไรที่เกี่ยวเรื่องของดนตรีศิลปะเนี่ยอาจจะเป็นเงินให้คุณได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึง ค่าใช้จ่ายมันก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายจิปาถะ ค่าใช้จ่ายซื้อของใช้ต่างๆ ซื้อของกินของสวยของงามบางคนน่ะในเรื่องการศัลยกรรมตกแต่ง ดูกันดีๆนะ เพราะว่าถ้าใครไปศัลยกรรมช่วงนี้ประมาณวันที่เราดูประกอบในเรื่องของ โหราศาสตร์นิดนึง ในช่วงประมาณที่1ถึง31พฤษภาคม 2569 เนี่ย ถ้าใครจะไปหาหมอหรือจะไปศัลยกรรมอะไรเนี่ย ดูกันให้ดีนิดนึง บางทีคุณอาจจะเจอหมอที่ไม่เก่งก็ได้นะ ถ้าอยากจะทำศัลยกรรมกันน่ะ แนะนำอย่างว่า รอหลัง สิ้นเดือนพฤษภาคมไปไหม อาจจะไปเจอหมอดีหมอเก่งก็ได้นะคะ หรือถ้าใครเนี่ย จะไปหาหมออะไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้คุณต้องหาหมอถึง2ที่ เพราะบางทีหมอช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นประเกษตรเนี่ยอาจจะเจอหมอเก่งก็ได้ หรือหมอไม่เก่งก็ได้นะ เอาไว้2ที่ก่อน ยืนยันว่า เขาบอกเราเป็นเรื่องพวกนี้ เป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ ก็ดูดีๆนะ พวกค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ย ทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ย ก็มองว่าบางทีคนที่เกิดวันอังคารน่ะ ถ้าคุณมีเงินเก็บอ่ะ คุณก็มาถูกทางนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณก็กลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณ ว่าคุณใช้เงินอย่างไร เงินเก็บมันจะเป็นประโยชน์กับคุณเองนะคะ เวลาคุณเกษียณคุณมีเงินเก็บคุณไม่เดือดร้อน แต่ถ้าคุณเกษียณคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณไม่มีญาติพี่น้องดูแล ไม่มีลูกหลานดูแล ถึงเวลางานคุณก็ต้องกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มองว่าลองไปจัดสรรปันส่วนให้ดี ใครรายจ่ายมากกว่ารายรับ ทำบัญชีดูค่ะ แล้วคุณจะเห็นบัญชีรายจ่ายคุณว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้น พยายามเซฟค่าใช้จ่ายกันให้ดีๆ เพราะว่าไงอะ เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้ดีซะทีเดียวนะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งสาช้าบ้าง ตำแหน่งสาช้าเนี่ยเป็นเรื่องของพระราหู พระราหูเนี่ย ก็คือการรุ่มหลงมัวเมานี่แหละ แต่ทีเนี้ยดูคำว่าสาช้าก่อน สาช้าหมายถึงอะไรบ้าง สาช้าหมายถึงเพื่อนฝูง บุคคลรอบตัวสังคมรอบตัวคุณเองเนี่ยนะการติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์ ในเรื่องของการเดินทางการประสานงาน ลูกค้าประชาชนการสังสรรค์ก็ได้ ทีนี้ในสถานการณ์ของเดือนมกราคมเนี่ยบอกว่าบางคนอาจจะการติดเพื่อน บางคนติดการสังสรรค์ บางคนติด ในเรื่องการใช้สื่อออนไลน์เองหรือชอบ ขายของอะไรก็ว่ากันไปแหละ แต่ทีนี้ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าคุณจะ ชอบหรือติดลุ่มหลงในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยขอให้ลุ่มหลงในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ อะไรที่ผิดกฎหมาย อย่าไปลุ่มหลง เพราะว่าถ้าลุ่มหลงไปแล้วนะมันมีโอกาสที่จะทำให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ดูแต่คนเนาะ หรือแม้กระทั่งใครจะมีการติดต่อสายงานกับคนต่างถิ่นต่างแดน หรือคนต่างก็ได้ พวกผู้นักการเมืองผู้นำท้องถิ่น หรือผู้มีอิทธิพลต่างๆ คนกลางคืน คนทำธุรกิจสีเทาเงี้ย ระมัดระวังนิดนึง คำพูดจาเขาอะมันจริงเท็จประการใด เพราะราหูคือเงาของโลก มันก็เลยอาจจะเห็นอะไรที่ไม่ชัดเจน ก็มองได้ว่าเป็นเรื่องของคำพูดไหม อาจจะมีการหลอกลวงให้คุณเชื่อถือได้ แม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ทีนี้อยู่ที่ตำแหน่งพันธุบ้าง ตำแหน่งพันธุคุณเห็นไหมเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเกต พันธุคือคนในครอบครัวคุณ บ้านก็ได้ รถก็ได้ ในที่ทำงานก็ได้นะคะ ก็มองอย่างนี้ว่าอาจจะมีคนในครอบครัวคุณนะ อาจจะมีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกันเกิดขึ้น หรือบางคนน่ะ คนในครอบครัวเองอาจจะมีการไปมูสายมูต่างๆ คืออาจจะไปบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมาไว้กับที่บ้านก็ได้ หรือไปทำเขาเรียกว่า บางคนไปสักยันต์ในแนวทางของเมตตามหานิยมพุทธคุณต่างๆเนี่ย มองว่าถ้าคุณสักยันต์กันมาแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำความดีกันไว้เนี่ย พุทธคุณทางยันต์เนี่ยมีความขลังนะคะ สามารถปกป้องคุ้มครองได้ รวมถึงคนที่ทำลกลายมือสักลายมือต่างๆ ก็เหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณทางเมตตามหานิยมเรื่องการค้าขาย ยังไงอ่ะอยู่ที่ความขยันความอดทนของคุณด้วย ไม่ใช่คุณไปสักยันต์กันมาแล้วคุณนั่งเฉยๆ ลูกค้าจะเข้าไหมเนี่ย คำถามหนึ่งนะคะ อันนี้ดูกันให้ดีๆนะ แม้กระทั่ง ระมัดระวังเรื่องของ ความเครียดความวิตกกังวลเองในเรื่องของ คนในครอบครัว ในที่ทำงาน บ้าน รถ ที่ดิน ที่แต่ละคนจะมีความเครียดนะ หรือบางคนเนี่ย ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของบ้าน รถอย่างเงี้ย ดูกันดีๆมันอาจจะมีโดนของมีคมบาดมือหกล้มก็ได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ อารมณ์คนในครอบครัวเองบางทีมันมีคนอารมณ์ร้อนใจร้อนกันนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้อนอีกฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องใจเย็นลง เรื่องที่จะทะเลาะกันในครอบครัวมันเกิดขึ้นได้ยากนะคะลองไปปรับตามสถานการณ์แต่ละคนดูนะว่าจะยังไงกัน หรือบางคนเนี่ย คนในครอบครัวคุณเองอ่ะอาจจะมีการ เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ หรือบางคนคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นการไปถือศีลปฏิบัติธรรมโบสถ์กันไหมแต่ละคนก็แตกต่างกันนะทีนี้เรามาดูนี่ ในตำแหน่งบุตรบริวารบ้างบุตรบริวาร เป็นดาวอาทิตย์กับดาวพุธ บุตรบริวารคุณเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะ มีความคิดที่ดีมีการรู้จักวางแผนเกิดขึ้นอย่างไรล่ะ อาจจะเป็นเรื่องการเรียนเขาก็ได้ มีการวางแผนนะเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้ต้องอ่านหนังสืออย่างนี้นะเพื่อจะไปสอบ อะไรก็ตามหรือถ้าเขาจะมีวางแผนของเขาแหละอาจจะไปทำอะไรของเขาแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะรวมถึงเรื่องของโปรเจกต์คุณเองคุณเองก็ต้องมีการวางแผนโปรเจกต์นั้นน่ะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เนาะหรือบางคน บุตรบริวารคุณมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้ มากน้อยแตกต่างกันไปนะ รวมถึงในเรื่องของ ถ้ามันมีอะไรเกี่ยวข้องเรื่องเอกสาร เราก็ให้บุตรบริวารเราเนี่ย ดูให้ดีๆเช็คให้ละเอียดเอกสารเนี่ยรวมถึงเอกสารทางการเงินด้วยนะ ทำอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นน่ะให้เขาเช็คให้ดีหรือเขาจะเป็นคนที่ คีย์ข้อมูลหรือแอดมินต่างๆเนี่ยก็ต้องให้เขา มันเกี่ยวกับพูดด้วยพูดกันดีๆนะคะ ปัญหาจะไม่เกิดขึ้น ทีนี้ดูตำแหน่งอริบ้างตำแหน่งอริของคุณเนี่ยเป็นดาวที่กับดาวเกต แล้วก็มองเห็นว่า ในมุมบวกเนาะ ถ้าคุณจะริเริ่มทำอะไรในเดือนเนี้ย บางคนน่ะ อาจจะมีความใจร้อนมีความ ไม่มั่นใจในตัวเอง บางทีก็เกิดความกลัวอย่างเงี้ย คือพูดว่าถ้ามีเกิดลักษณะแบบนี้ เรา อาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เพื่อที่จะให้ความกลัวเราหายไปมันอยู่ที่ความกล้าหาญของแต่ละคนด้วยนะในการทำอะไร ของแต่ละคนที่ไปเริ่มบุกเบิกเนี่ยให้ใจเย็นด้วยอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดอย่าหัวเสียง่ายสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละค่ะนะแต่ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่งมุมลบเนี่ยอริคือปัญหาอุปสรรคคือโรคภัยคือใครล่ะศัตรูเก่าศัตรูใหม่คู่แข่งขันทางการค้าเองเจ้าหนี้ก็ได้หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดที่จะเป็นปัญหากับคุณในการที่จะ ริเริ่มบุกเบิกทำอะไรกันในเดือนมกราคมเนี้ย รวมถึงโรคภัยก็ได้ค่ะ บางทีโรคเก่ากำเริบหรือมีเรื่องของสายตาความดันเบาหวานเกิดขึ้นไหม มันเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณเนี่ยทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องก็ได้นะ อันนี้ก็ ให้ใจเย็น ค่อยๆทำ ถ้าใครมีโรคประจำตัวเงี้ย คุณเองก็ต้องทานยาให้ตรงตามเวลา โรคเก่าคุณมันก็ไม่สามารถกำเริบเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะดูแต่คนนะ ทีนี้ดูตำแหน่งปัตตานีบ้าง ตำแหน่งนี้เป็นดาวพระราหูกับมฤตยู คนที่มีคู่ก่อน คนที่มีคู่ระมัดระวังเรื่องการหึงหวง ความอึดอัดกันเกิดขึ้น หรือ คู่คุณเนี่ยไม่สบายก็ได้ หรือเขามีปัญหาเรื่องของเขาล่ะ ต้องมาแก้ไขกัน มันอาจจะเรื่องของคำพูดก็ได้ หรือเรื่องของอารมณ์ก็ได้ ที่มัน มีอารมณ์ที่แบบมันไม่คงที่ อาจจะด้วย อาการที่เรียกวัยทองมันก็มีใช่ไหมอันนี้ให้ดูแต่คนนะ ถ้ามันมีแบบเนี้ยก็ให้ใจเย็น ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน มองว่าทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกหมดแหละ แต่เพียงว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ละคู่เนี่ย คุณจะบริหารจัดการเรื่องของความรักกันอย่างไรใช่ไหมคะ หรือคนโสดคนโสดคุณจะเจอคนคนนี้เป็นคนแปลกๆ แต่เป็นคนที่เก่งในเรื่องของนวัตกรรมก็ได้ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็น ผู้เรียกว่านักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพล คนกลางคืน คนที่ทำธุรกิจสีเทาก็ได้นะคะ อันนี้คือพูดง่ายๆว่า ถ้าดาวพระราหูอยู่ตำแหน่งปัตตานีเนี่ย มันเป็นเรื่องของทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาท พินทุบาทคือความร้อนอกร้อนใจ ก็เลยแนะนำว่าถ้ามีเกณฑ์เจอคนลักษณะแบบนี้ ไตร่ตรองกันให้ดีๆ ใช้เวลาค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะยังไงเนี่ย โอกาสที่จะมีคนเข้ามาอีกมันมีอยู่แล้ว แล้วคนที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ย คุณไปดูดวงดู แล้วดูในเรื่องของพื้นเดิมคุณอะถ้าเรื่องความรักดีก็ไม่ไป แต่ถ้าความรักไม่ดี ไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ คุณจะไม่พบความผิดหวังอีก มีเวลาแล้วเนี่ย เราไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้ หาเงินทองได้เยอะก็เที่ยว แล้วก็เก็บ ไม่จำเป็นต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังสมหวังนะ ใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย บอกนึกว่าลองถามใจตัวเองให้ดีๆ ว่าพร้อมที่ทำหน้าที่สามีภรรยาหรือยัง ครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาก็มีข้อจำกัด นิสัยและสไตล์เนี่ยไปด้วยกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่ง มรณะมั่ง มรณะคืออะไรอ่ะ ในมุมบวกอ่ะ อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งตัวคุณเองก็ได้ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดน มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แต่ตามหน้าไพ่แล้วเป็นดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเสาร์อย่างเงี้ย คิดว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ เปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะ ก็ต้องดูที่สถานการณ์ตรงนั้นว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน แต่ทีนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะมีปัญหาที่ ขัดแย้งหรือเปล่าที่ทำให้ต้องเปลี่ยน หรือยังไง อะไรของใคร ต้องระมัดระวังนิดนึงความขัดแย้งอุบัติเหตุนี่แหละ ที่มันจะต้องทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างมุมลบคือ มรณะคือปัญหาสักโรคภัยคือใครล่ะก็บุคคลอื่นนี่แหละเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่จะทำให้ เป็นปัญหากับตัวคุณก็ได้ ทีนี้ เราก็ดูว่าถ้าดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยอาทิตย์อังคารเนี้ยก็มองงี้อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐไหม เจ้าหน้าที่รัฐเอง แล้วในเรื่องของหน่วยงานก็ได้หน่วยงานรัฐก็ได้ แล้วก็คนในเครื่องแบบช่างซ่อมต่างๆรวมถึงคนเก่าๆปัญหาเก่าๆที่จะกลับมาสร้างให้คุณก็ได้เหมือนกันที่จะเป็นได้หรือแม้กระทั่งบางคนเป็นเรื่องของเกษตรกรโรงงานอุตสาหกรรมคน พวกค้าขายของเก่าพวกนี้ก็ได้ที่เป็นปัญหาแต่ทีนี้ในบริบทของแต่คนเราดูก่อนว่าเราเนี่ย ไปเกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลประเภทนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสุภาบ้างตำแหน่งสุภาเห็นไหมเป็นดาวพุธกับดาว พระราหู เขาเรียกว่าคู่อาตาคู่ขัดแย้งเอาละในเรื่องของคุณพ่อเองเจ้านายคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะมีการ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะ แตกต่างอย่างไรดูที่สถานการณ์ตรงนั้น ถ้ามันมีความแตกต่างเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราเองก็ต้องใจเย็น ฟังให้ดีๆฟังก่อนแล้วเราค่อย เสนอความคิดเห็นตรงนั้นเนาะค่อยๆพูดกันอะไรกันเนี่ยปัญหาตรงนั้นเนี่ย ยังแก้ไขกันได้หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเห็นไหมว่าพระราหูเนี่ย แอบดูอยู่ มองว่าอาจจะมีคน คอยแอบดูคุณอยู่ไหม แอบดูคุณอยู่ในเรื่องอะไรล่ะ เรื่องการงานเรื่องตำแหน่งหรือคอยนินทาคุณอยู่หรือเปล่าถ้ามันมีเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเนี้ย คุณไม่ต้องสนใจเลยนะ คุณมีหน้าที่ทำงานอะไรของคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณแสดงศักยภาพให้เต็มที่ ยังไงอ่ะถ้าคุณแสดงแล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเห็นแน่ๆนะคะ ลองดูเนาะ หรือบางคนน่ะ บางทีอ่ะ หน้าที่การงานคุณเองอ่ะจะต้องไปเกี่ยวเรื่องการแก้ไขปัญหาคนอื่นไหมนะคะลองดูนะ ทีนี้เรื่องตำแหน่งกัมมะบ้างกัมมะของคุณเห็นไหมเป็นดาวศุกร์กับดาว มฤตยูแสดงว่าการงานคุณเนี่ยจะมีเรื่องเงินเข้ามา มีเรื่องเงินเข้ามาเนี่ยจะเป็นเงินอะไรอันนี้น่าจะเป็นเงิน บางคนเงินจากการงาน รายได้พิเศษต่างๆก็ได้ค่ะหรือบางคนได้จากพวก บางคนได้จากงาน ศิลปะงานวิชางานศิลปะงานที่ใช้เกี่ยวจินตนาการหรือเป็นงานที่ออกแบบ ของสวยของงาม ประมาณนี้ก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีก็ได้ที่จะเข้ามาเนาะเงินเนี่ย บางคนน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่องการงานนะคะแต่การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมองว่า น่าจะเป็นไปในทางที่ดี ไม่น่ามีปัญหาอะไร หรือบางคนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าเรามันมีความเครียดอะไรมากๆเนี่ยสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าเราทำงานแล้วผลปรากฏว่า มันมีเรื่องของสุขภาพถ้าเราเริ่มเป็นนะรู้แล้วว่าเริ่มจะไม่สบายหายาทานบางทีเราหายาทานเองก็วันสองวันมันก็หายแต่ถ้ามันไม่หาย เราก็ต้องไปหาหมอนะอย่าปล่อยให้เรื้อรังเดี๋ยวมันต้องใช้ระยะเวลาการรักษาด้วยนะคะอันนี้ดูจากคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งราผลบ้างตำแหน่งราผลเนี่ยราภะก็เป็นดาวเกตกับมฤตยูอีก พูดง่ายๆว่า ดาวสองดวงเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มองตรงเนี้ย ถ้านี่เป็นความเชื่อนะ ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภคุณลองไปขอพรกับ พญานาคกับ พระศิวะดู แต่ทีนี้ลาภของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเป็นเงินสดของกินของใช้ของสวยงามขอการเสี่ยงโชคพูดได้ว่าจะมีบางคนที่ได้แต่คนที่ได้เนี่ยอยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนและบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นด้วยคุณถึงขอได้นะคะบางคนก็อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของลาภผลแหละ แต่ลาภผลที่ได้มาบางทีจะได้มาแบบปุบปับฉับพลันโดยที่เราไม่คาดคิดเลย นะแต่ละคนแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะก็ลองดูนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งวินาศบ้างตำแหน่งวินาศคุณเป็นตำแหน่งที่ช่วยเหลือคุณเป็นตำแหน่งที่ปกปิด เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวทีนี้ถ้าหน้าไพ่เป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เรามองอย่างนี้ว่า คุณจะมีคนใกล้ตัวนะในมุมบวกนะคะคนใกล้ตัว คนในเครื่องแบบ ช่างทั้งหมดเลย หรือคนหมอผ่าตัด แพทย์ผ่าตัดอะไรพวกนี้หมอฟงหมอฟันก็ได้ รวมถึงเรื่องของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ย จะช่วยเหลือคุณ จะช่วยเหลืออย่างไร ดูของแต่ละคนเลย แต่ที่นี่มองดูมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ยวินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะ บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี้ยก็สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน เลือดหัวใจ ความเครียด ความวิตกกังวลเอง ใบหน้า ศีรษะ ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อย ฟัน เข่า กระดูก โรคเกาต์ เส้นประสาท ประสาทกินก็ได้ โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู แล้วก็เรื่องของสะโพก ต้นขา เท้า โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ ทีนี้ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายแล้ว จะออกแบบไหนก็ได้ที่คนชอบทุกคนถนัด แต่แนะนำว่าเป็นการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือนทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานได้ ในการดำเนินชีวิตเพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว ส่วนใครน้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้เราใช้ไพ่ชุดหนึ่งไพ่มหัศจรรย์ดูที่ว่าไพ่มหัศจรรย์เนี่ยเขาอยากจะนำให้คุณที่เกิดวันอังคารเนี่ยไปเสริมดวงในเรื่อง ยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวนึกว่า3ใบ เสริมดวงที่ไหนกันบ้างดีกว่า ใบแรกเขาให้คุณไปไหว้ปู่ชีวกโกมารภัจขอเรื่องสุขภาพการแพทย์สติปัญญา ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพลองไปขอดู ใบที่2รุกขเทวดา ขอเรื่องความเป็นมงคลแคล้วคลาดโชคลาภอันนี้น่าจะเป็นเพื่อเรื่องของ อะไรนะแม่ตะเคียนกันหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ใบที่3ให้คุณไปทำนุบำรุงวัด ปฏิสังขรณ์ ศาลาอะไรก็ว่ากันไป ทีเนี้ยสะดวกทำตามไพ่แนะนำก็ได้ค่ะ ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนก็ได้ ก็ถือเป็นการเสริมดวงของคุณ หรือบางคนเนี่ยยิ่งไม่สะดวกใหญ่เลย ด้วยภาระค่าใช้จ่าย เงินทองเนี่ยมันหายาก อยากจะไปทำบุญที่นี่ก็ไปไม่ได้ เรามีวิธีการทำบุญโดยไม่ต้องใช้เงินเลย คือการคิดดีพูดดีทำดี การดูแลบุพการีเนี่ยเปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านก็ได้ แต่ไม่ต้องไปเผื่อแผ่เพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้น ตัวคุณสวดมนต์ก็ได้ นั่งสมาธิก็ได้ วันละ5นาที 10 นาที แรงกายเนี่ยเป็นจิตอาสาก็ได้ค่ะ เอาที่คุณสะดวกนะคะ บุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวหมด แต่เราจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำ เพียงแต่ขอว่าอย่าห่างบุญ อย่าทิ้งบุญ บุญจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำเกิดสิ่งดีๆกับทุกคนได้นะคะ ทีนี้เราก็พูดถึงกัน เรื่องดูดวงกันบ้าง อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะ เมื่อ 20 ปีแล้วเนี่ย ตอนนั้นดูดวงไม่เป็น ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ ไม่ได้สนใจเรื่องไพ่พวกนี้ ก็ไปดูดวงผลปรากฏว่าเขาทักว่าต้องมีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์ต้องรับต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งเราไม่ได้เชื่อเรื่องการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย เราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานปกติ ก็สวดมนต์นั่งสมาธิมาหลายปีมากผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้น แต่มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือทำให้ปัญหาตรงที่เจอเนี่ยคลี่คลายไปทางที่ดี ทีนี้ก็เลยว่าคิดว่าเกิดจากบุญกุศลที่เราทำแหละ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้แนะนำว่าไปทำบุญกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่านไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้ผ้าถุงก็นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้เหมือนกัน ใช้ผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่คิดว่าทดลองทำดูก็ได้ คือคุณไม่ต้องเสียเงินใครเขาหลอกคุณอะพูดง่ายๆสิ่งใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเราเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธินะคะ เพราะว่าหลักสูตรที่ศึกษามาก็เป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะเขาจะมีการศึกมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธไว้ที่ไหนเขามีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้องคุณชอบอวัยวะส่วนไหนคุณไว้ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมดคุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะวันหนึ่งกระปุกออมสินไม่ได้เต็มบางทีไม่ทันเต็มทุกคนมีของเก่ากระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติรู้ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆเวลาคุณนอนเนี่ยคุณพุทโธไว้ได้เลยค่ะโรคต่างๆเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายที่ทางที่ดีได้ ทีนี้ก็เรื่องกรรมนะคะกรรมเนี่ยมี2ประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดีกรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำกรรมของเราคือการกระทำของเราไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหนตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือหลักคำสอนพระเจ้า ศีลห้าการสวดมนต์การนั่งสมาธิสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่คุณเจอเบาบางลงไปและเกิดสิ่งดีๆกับคุณเองแต่ทุกคนเนี่ยจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวก็ไม่ได้ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยคือการทดลองสุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนคุณสามารถตัวรอดได้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยคือแบบทดสอบ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจะทำให้คุณแกร่งขึ้นเก่งขึ้นใจก็แกร่งก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันรักที่สะดวกจะช่วยสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ